สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พี่ไก่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นโมกหลวงค่ะ ต้นโมกหลวงเป็นทั้งสมุนไพร เป็นทั้งไม้ประดับ และดอกมีกลิ่นหอมค่ะ พี่ไก่ได้เคยจัดทำคลิปเกี่ยวกับต้นโมกไว้นะคะ ก็ได้แก่ โมกหรือโมกบ้านค่ะ โมกเครือ โมกหอม หากท่านใดนะคะสนใจเกี่ยวกับต้นโมกนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ที่พี่ไก่นำเสนอนะคะ ก็จะเป็นโมกอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ก็คือโมกหลวงค่ะ ต้นโมกหลวงนะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ และต้นโมกหลวงนะคะ ยังมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆนะคะ ได้แก่ค่ะ ยางพุด มูกขาว อันนี้เป็นของจังหวัดเลยนะคะ พุดของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พุทธรักษา เพชรบุรี มูกมันน้อย มูกมันหลวง มูกหลวง โมกเขา โมกทุ่ง เป็นของทางภาคเหนือค่ะ โมกใหญ่ของภาคกลาง หนามเนื้อของเงี้ยวภาคเหนือนะคะ ซอถึ พอแก พอแก สาตึ เป็นของกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนค่ะ ต้นโมกหลวงนะคะ เป็นไม้พุ่มผลัดใบ หรือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กค่ะ ถึงขนาดกลาง มีความสูงของต้นเนี่ยประมาณ สามถึงสิบห้า เมตรนะคะ ลำต้นกลมค่ะ เปลือกต้นชั้นนอกนะคะ เป็นสีเทาอ่อนถึงสีน้ำตาลค่ะ หลุดลอกออกเป็นแผ่นกลมๆ ขนาดไม่เท่ากัน ส่วนเปลือกชั้นในนะคะ เป็นสีซีดค่ะ ทุกส่วนของต้นเนี่ยจะมียางเป็นสีขาวข้นนะคะ เรามาดูใบอ่อนของเขานะคะ ใบอ่อนของเขาเนี่ยจะมีขนปกคลุมมากค่ะ ต้นโมกหลวงนะคะ เป็นพันไม้กลางแจ้งค่ะ ที่ทนต่อแสงแดดได้ดีนะคะ พบได้ตามป่าเต็งรังทั่วไปค่ะ ป่าดิบแล้ง ป่าเบญจพรรณ แล้วก็มีเขตการกระจายพันธุ์นะคะ จากแอฟริกาค่ะ ถึงอินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เรามาดูใบของต้นโมกหลวงนะคะ ใบโมกหลวงเนี่ยก็เป็นใบเดี่ยว ออกเรียงเป็นคู่ ตรงข้ามสลับตั้งฉากค่ะ ลักษณะของใบนะคะ เราดูเลยนะคะ ใบจะเป็นรูปรี รูปไข่ รูปไข่ แกมรูปขอบขนานนะคะ หรือรูปใบหอกกลับค่ะ ปลายใบเรียวแหลมหรือมนนะคะ โคนใบแหลมหรือป้าน ส่วนขอบใบเรียบค่ะ ขนาดของใบนะคะ ก็จะประมาณ สี่ถึงสิบสอง เซนติเมตร และยาวประมาณ สิบถึงยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ แผ่นใบเนี่ยจะมีขนใบแก่บางค่ะ แล้วก็มีเส้นใบข้างประมาณ สิบถึงสิบหก คู่ เราจะมองเห็นเส้นกลางใบและเส้นใบได้ชัดเจนเลยค่ะ ดอกของโมกหลวงนะคะ เป็นแบบช่อ แบบช่อกระจุกค่ะ โดยจะออกใกล้กับปลายกิ่งนะคะ ในแต่ละช่อเนี่ยจะมีดอกหลายๆดอกนะคะ ช่อดอกเนี่ยจะยาวประมาณ สี่ถึงสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ดอกก็จะมีขนาดประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า เซนติเมตร ดอกมีสีขาวนะคะ หรือสีเหลืองอ่อน บางครั้งนะคะ ดอกเนี่ยอาจจะมีแต้มสีชมพูค่ะ ดอกมีกลิ่นหอมค่ะ โมกหลวงเนี่ยก็จะออกผลเป็นฝักนะคะ ห้อยลงเป็นคู่โค้งอะค่ะ ฝักเป็นฝักแห้งนะคะ ลักษณะของฝักเนี่ยจะเป็นรูปทรงกระบอกแคบอะค่ะ ปลายฝักแหลมนะคะ โคนฝักแบนค่ะ ฝักเนี่ยจะมีขนาดกว้างประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรค่ะ ยาวประมาณ สิบแปด ถึง สี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ เมื่อฝักเนี่ยแก่เต็มที่แล้วนะคะ ก็จะแตกตามยาวเป็นตะเข็บค่ะ แล้วก็จะอ้าออกเป็นสองซี่นะคะ ภายในฝักเราจะเห็นเมล็ดเรียงกันอยู่เป็นแถวเลยค่ะจำนวนมาก โมกหลวงเป็นสมุนไพรค่ะ สรรพคุณของโมกหลวงก็มีดังนี้นะคะ ตำรายาพื้นบ้านของอุบลราชธานีนะคะ จะใช้รากต้มน้ำ ดื่มแก้บิดแก้ท้องเสียค่ะ ตำรายาไทยนะคะ จะใช้เปลือกต้น มีรสขมฝาด มีสรรพคุณ แก้บิด ปวดเบ่งมีมูก หรืออาจจะมีเลือดด้วย รู้ปิดธาตุเป็นยาเจริญอาหาร แก้เสมหะเป็นพิษ บำรุงธาตุทั้งสี่ให้เจริญ ปรุงเป็นยาแก้โรคเบาหวาน แก้ไข้จับสั่น ต้มน้ำดื่ม ช่วยระงับอาการปวดกล้ามเนื้อ หากใช้มากเกินไปนะคะ จะทำให้นอนไม่หลับ ปั่นป่วนในท้องค่ะ เปลือกต้นแห้ง ป่นละเอียดทาตัวค่ะ แก้โรคท้องมาร แก้เสมหะเป็นพิษ ปรุงเป็นยาแก้เบาหวานนะคะ แก้ไข้จับสั่น ใบเนี่ยมีรสฝาดเมา ขับน้ำนม ช่วยระงับอาการปวดกล้ามเนื้อ ใช้เป็นยาขับพยาธิในท้องค่ะ รักษาหลอดลมอักเสบ ฝี แผลผุพอง ส่วนดอกของโมกหลวงนะคะ เป็นยาถ่ายพยาธิค่ะ ฝักมีรสฝาดนะคะ ขม แก้สันนิบาตหน้าเพลิงค่ะ เมล็ดมีรสฝาดขม เป็นยาฝาดสมานนะคะ ขับลม แก้ไข้ท้องเสีย แก้บิดช่วยถ่ายพยาธิในลำไส้เล็กค่ะ และรักษาโรคผิวหนัง แก่นก็มีรสฝาดเมานะคะ แก้โรคผิวหนัง แก้กากเกลื้อน รากมีรสร้อนค่ะ เป็นยาขับโลหิตระดู เปลือกต้นนะคะ และน้ำมันจากเมล็ดใช้รักษาโรคท้องร่วง เปลือกหรือใบต้มผสมน้ำอาบรักษาโรคหิดค่ะ จะเห็นได้ว่าสรรพคุณทางสมุนไพรของต้นโมกหลวงเนี่ยมีมากมายนะคะ นอกจากนี้นะคะ ต้นโมกหลวงเนี่ยยังสามารถปลูกไว้ในบ้านได้นะคะ ก็คือเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาค่ะ และดอกของโมกหลวงนะคะ ก็สวยงามค่ะ และมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่ไก่ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ